สวัสดีทุกคนอยู่ในรายการ Abundance World หนึ่งร้อย
เบิร์ดชมว่าเชียร์ขับเก่ง
วันนี้ของเจียป่ะ
เจ็ด
ของ
อันนั้น
รวมกัน
กินสามคำนะเผ็ดกลับนะเราหัว
เบาหัวคือเริ่มเข็ดแล้ว
เผ็ดดิ
แกงใต้
ครับ
เนี่ย
อยู่สุราษฎร์
โอ้สุราษฎร์ยาว เชียร์เบิร์ดก็ยังไม่ไปสุราษฎร์เลย
เออ
ไม่ตกใจอะไรเลยเขาบอกว่าเดี๋ยว
เพราะว่าเราเคย กี่ชั่วโมงนะกว่าจะพ้นอ่ะ
ไม่ตกใจเหรอ
แล้วแต่มีปั๊มมีปั๊มใหญ่แล้วก็เยอะด้วย
อ้าวแล้วน้ำปั่นเชียร์เชียร์ว่าออกมานะ อยู่ข้างหลังรถปะเออ
เอาเอาไปเอาไปเพื่อไว้
ข้างหลังรถ
ยังไม่ตกข้างหลังรถปะ
เพราะว่า ในรถไม่เห็น
เออ
เอาก็เทสิ
หนูถือสองก้อนที่เชียร์ไม่หมดแล้วเนี่ย
ไม่หมด
ละลาย
จะใบใหญ่ใบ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 ใหญ่
มีมดอะไรต่าง
ใช่
ร้านจิมมี่ได้นะ
ไป
แกงส้มเนี่ยร้านจิม เดี๋ยวตั้งไว้
ถ้าเช้าคนนี้น่าจะละลายหมดเกลี้ยง
อะไรเหรอ
เนี่ย
Hello everyone Welcome to my channel
ก็รสชาติเขาโอเค
นี่ mix berry mix berry ที่ซื้อมาตอนเช้า ทุกอย่างซื้อมาตอนเช้าเลยทุกคน ขยะปะ
แล้วเจียวของเจียวไม่มีข้าวเลยเหรอ
มีข้าวเหนียว
มีมีข้าวเหนียว
ไก่
แล้วขนม
เดี๋ยวจะกินข้าวเขาไปซื้อข้าวมา
กินไม่เป็น
นี่ไงข้าวเหนียว
กระเป๋าที่ว่า
มากินปะ ไม่หรอก มันคืออะไรอ่ะ
สามอันสิบ
ขนมสอดไส้
อันนี้คือขนมซอไส้นะ
เดี๋ยวก็เคยกินที่ตลาดสีลม
ใช่ จะเคยกินอยู่ตั้งแต่เด็กๆหน้าโรงเรียนจะมีขาย
ไส้แน่นอยู่
อันนี้ซื้อตั้งแต่เช้าทุกคนที่เดินตลาดอ่ะ มันยังเหลืออยู่ก็เอามากิน อันนี้เที่ยงอย่าง
กว่า
เที่ยงเที่ยงกว่าแล้ว
โอ้นี่มันบ่ายโมงเจ็ดนาทีแล้วเท่ากับเชียร์ได้ขับชั่วโมงกว่า
อืม
เจ็ดนาทีที่ว่าเราจอดรถก็เข้าช่วงกันนั่งเนี้ยเจ็ดนาที
ชั่วโมงครึ่ง
แสดงว่าเชียร์ขับ
ชั่วโมงครึ่งกว่า สองชั่วโมง
ใครเอาไข่พะโล้บ้าง
ไม่กิน
เอาเผ็ดเปรี้ยว
ก็แบ่งกัน
เออเชียร์น่าจะไม่เหลือมั้งตั้งแต่ขับรถก็ล้างมืออะ
ก็ตามใจคุณไปล้างเออแค่ล้างอ่างที่หยิบนี้ก็ได้แต่ไม่ได้เข้าช่วง
ก็ไปล้างมีแต่
อย่าเพิ่งมาข้ามไปเลย
ไม่พอออก
อ๋อ
ดีกับเปรี้ยวเผ็ดจ้ะ ไอ้แกงส้ม เนี่ยกิน
พอๆกับปลา
เผ็ดอะไรมันอยู่ใบยอ
ขึ้นมาหน่อย
ใบยอ
นี่จับยอ
หรือเปรี้ยว
แล้ว
อ๋อเผ็ด ลืมบอกเขาไม่ต้องเอาชิ้นใหญ่
นี่ก็เปรี้ยวเผ็ด แต่แซ่บดีนะ
เราต้องกินข้าวเหนียวกับมันจะเผ็ด
เอ๊ะ ฮะ
แล้วมัน มันจะกินเปล่าๆอร่อยเหรอเธอเขาไม่ให้น้ำจิ้มอ่ะ ไก่
บอกแล้วเชียร์จะไม่ซื้อข้าวเจ้าก็กินกับข้าว
นี่ไง อ๋อนี่ไงอ๋อเผ็ด
นี่ไง
ทำอันนี้ก็ได้
เอา
นี่อะไร
ลองมาไหม
โอเค
เดี๋ยวกินข้าวข้าวต้มมันจะต้มแม่
อ่ะ อืม ได้อยู่ทุกคน อร่อยอยู่ สวัสดีคนดูสามสิบสี่คน
เขาก็มาใส่จานมาให้เลยเขาปากจาน ไม่ใส่
อันนี้ของใครอ่ะ อืมอร่อยอยู่
เดี๋ยวกินแกงส้มปลา
แกงส้มปลาอะไร ปลานิล
ตอนนี้ก็อยู่สุราษฎร์เหรอตอนแรกเที่ยวตรังเที่ยวกระบี่ อันนี้อยู่สุราษฎร์แล้วทุกคน โอ้ยไปหลายจังหวัดมากมายเชีย
บอกนี่ยังเที่ยวได้ไม่เต็มที่นะ
อืม
ตอนนี้รู้จะทำได้เต็มที่อ่ะเจ็ดวันเต็มเต็ม
ถ้ารถเมล์ให้เที่ยวก่อนเรื่องไหนก็มาแล้ว
ไม่ใช่เราอยู่ประเทศไทยไงเราจะมาตอนไหนก็ได้ไม่เหมือนต่างประเทศนะ ต้องไปอย่างต่ำเจ็ดแปดวันเหรอ
แกงส้มอ่ะชอบกินแล้วเหรอ
เนี่ย เข้ามาเถอะครับพี่
ไม่อยากให้เธอชิมแกง มันมีช้อนเปล่าๆ
แกงส้มเหรอ
เครื่องเผ็ดอร่อย อันนี้จะ
จืดใช่ไหมครับ
จืดจืดหน่อย
แต่เขาใส่กะทินะ
ก็คือมีน้ำ
อันนี้มันมันมันกะทิ
เผ็ดทุกอัน
อร่อย อันนี้เจ๊ยอมยังไม่เข้าน้ำนะเนี่ยแถมขาตั้งกล้องก็กางไว้แล้วไลฟ์สดก็ทำชื่อไว้แล้วไง มาถึงแค่วางขาตั้งกล้อง กดไลค์ก็อะไรได้เลย คนอื่นบอกเสียใจ
คนอื่นบอกเจอช้าไม่มีใครเจอแล้วมีแต่แม่คนเดียว เขาเพื่อนเหรอ
ไม่เบิร์ดไม่เคยบอกเสียใจ คนที่บอกเยอะสุดคือตาเนี่ย
แม่เดินไปสุดซอยขายไก่แล้วเดี๋ยวคุณโผล่
กินไก่กันทุกคน ไก่ทอด อันนี้ชิ้นละยี่สิบบาท
รถมาด้าไอ้รถอีซูซูเสียก็ จอดยังได้เลย
กินไปแล้ว
เออ
กี่บาท
ไม่จริงๆอ่ะเราจอดถูกแล้วไอ้รถที่มาจอดสีฟ้าน่ะไม่ใช่ ของมันไม่ใช่เส้นขาวของเขาไงจอดข้างๆเส้น
เอาป้าบอก
แต่ไม่ใช่
เออจะไปซื้อเหมือนกัน
อืมยัง อ่าห้องเลยด้วย แล้วค่อยมื้อเย็น มื้อเย็นเผื่อเจอตลาดนัดวันนี้แค่เอาแค่นี้ก็พอ
ไม่กินได้นะ
โอ้ เราออกไม่ได้เข้าไปแล้ว
อืม
ถ้าเย็นน่าจะตลาดเยอะเลย
นี่มันรายการกินอาหารนะเนี่ยทุกคน กินกิน
เย็นก็แวะบางสะพานเลย ข้าวบุฟเฟ่
เหรอ กี่บาทอ่ะ
ห้าสิบบาทเนี่ย
เออ
ที่บอกอ่ะ
ขอทาน
ที่ไหน
บางสะพานเนี่ยประจวบ
เคยรู้จักเหรอ ตลาดนัด เออไปกิน
ไอ้ที่ป้ายที่เบิร์ดบอกอ่ะ
อันนั้นที่ว่าจะจอดปิด
ขึ้นแล้ว
อันนี้มันเปิด พร้อมบอก
อันนี้ก็อร่อยนะ
นอเรียง
อันแค่ก่อนกินนะ
รอเลย เส้นเส้นเลยนะ
เคยกินแล้ว
เส้นเส้นนะเหรอ
ใช่ใช่เป็นนอเรียง
ไม่กินอันนี้ไหม
อ๋อ หัวมันเหมือน มันเหมือนเม็ดถั่วฝักยาวไปนั่นแน่
กินแล้วก็จะพบ
แบบ อันตรงนั้นจะไม่ค่อยกิน นี่อันนี้มีนะเนี่ยเก็บไป
ของเราก็มีเราไม่ชอบ
บอกกินไหม
เนี่ยเม็ดสตอคล้ายๆเนี้ยดีอ่ะ
อร่อย ก็อันนี้นอเรียง
ใช่เม็ดสตอที่ผัดมันคล้ายๆเนี้ยแต่ไม่มีงอก
อ๋ออันนี้คือเมสตอ
ไม่ใช่นี่หน่อย
นอเรียง
ไอ้ที่เขาใส่ตะกร้าเล็กๆป่ะที่เขาเก็บเก็บอยู่
ใช่ อ่อน
แต่ตลาดมันมีมะม่วงเบาเยอะมาก
ที่ว่าเร่งมันเนี่ยเรียกมันนะ
กินข้าวกันทุกคน
ไข่เอาไข่เปล่า
เนี่ยเองนะ
ไข่ไว้
ไม่มีของกินแล้ว
ตา เบิร์ดอ่ะ
อยากอร่อยเลย
แกงส้มอะไรอะน้องใหม่
แกงส้ม
ใส่ใส่อะไร
ไม่ใช่ใส่เลยมันเหมือนคล้ายๆแกงส้มอะฮะสับปะรดเออใส่แกงส้มใส่สับปะรดเทียมไม่เคยกินสับปะรดนะแกงส้มอ่ะ เขามาเถียง เขามาเถียงเป็น ฝักๆอ่ะ มีไหม
นึกว่าหน่อไม้ดอง
เดี๋ยวซื้อมาจานนี้ ข้าวหมูข้าวจานนี้
ไม่
คืออะไรอันนี้
หนูก็เคยกินอยู่
อันนี้คืออะไร
สับปะรด
สัตว์ก่อน
สับปะรด
เออแกงส้ม ตกลงคน
ตอนท่าทางจะเป็นหนัก
สับเนี่ยจริงๆมองไม่รู้ว่าเป็นสับปะรดเลยตอนแรกแม่นึกว่ามะละกอ
หรือว่าฝา
ถ้าหน่อไม้ดองอะชอบ แกงส้มหน่อไม้ดอง
เออ
ที่เรากินบ่อยๆแม่บอก
เราซื้อของจากตลาดกินทุกคนมันประหยัดดี ไม่มีกั้งเหรอ
เห็นริมฝีปากเลยอะไอ้ไข่คั่วกลิ้งเลย ยังไม่พูดกับอาจารย์นะได้เดี๋ยวข้าว
หนูบอกแล้วกินกับข้าวเยอะ
อันนี้เป็นสูตรอาหารทุกคน
ๆกิน
แต่เราไม่ได้กินข้าวกับสูตรอาหาร อันนี้คือ กับข้าวแล้วก็อาหารที่เราซื้อมาตั้งแต่เช้า นี่เจ๊ก็รู้มุมกล้องแล้วว่าต้องถ่ายประมาณนี้ คาราโลบาง มิกเบอร์รี่มันจะหมดแล้ว
แต่กับข้าวใต้ไม่ค่อยมี
น้ำเต้าหู้ยังไม่เสีย
มีแต่ไก่กับปลา
ดีครับ เยอะแหละเสียนะกินข้าวแบบ
นี่ซื้อข้าวเม่ามา ตอนตลาดเช้าที่เท่าไหร่อะกระบี่ปะ
อืมที่ไปอยู่
นี่ซื้อของจากกระบี่มากินสุราษฎร์นะทุกคน เมื่อวานก็ซื้อจากสู
แม่ค้าใต้ใจดีมาก
แม่ค้าใต้ใจดีมากทุกคน
ยิ้มแย้ม ถามทางถามอะไร ถามอาหารยังไงไม่เคยว่าไปซื้อก็ไม่กล้าพูดจา
เออ
ถามอาหารเราไม่ได้ซื้อผักเรา ถามว่าอะไรอะไรที่อยู่เราไม่ซื้อ
แต่ปากอะ
แต่ปาก
อร่อยมากกินแล้วมีพลังทุกคน
ไม่เอาไม่ ไว้ เดี๋ยวให้
กระดูกยาว
เอาไปดินี่
ต่อ อันนี้เป็นอันตรายต่อหมา เนี่ยแข็งทอดเดียว แกนกลาง
มันไม่เคลียร์อ่ะ
มันเคี้ยวแล้วแหลกมันก็เป็นเหลืองแหลกแหลก
เออ
ไม่เชื่อเรามาจุ๊บดิ
ฟันมันแข็งแรงจะตาย
มันแหลกมันก็เป็นที่แหลก ให้แล้วมันอันตรายที่หลังเราไม่รู้ก็คือ
อ่ะ
เก็บยาไปสาม ขยะ
อร่อย อร่อยมากเลย ก็มาภาคใต้อร่อย อยู่สมุทรสาครเชฟไม่ค่อยได้กินหรอกครับของทอด ไอ้ที่สมุทรสาครกินของทอดล่าสุดก็ตอนเขาปิดสงกรานต์อ่ะ ร้านอาหารตามสั่งปิดก็เลยต้องไปกินข้าวเหนียวไก่ทอดข้าวเหนียวหมูปิ้งเป็นสิบไม้ มาภาคใต้ก็กินของทอด อันไหนจะเก็บไว้หา
อ๋อนี่ไง
อันไหน ลูกเกดอ่ะ
เกดเลยดูดิ
อ่ะเก็บไว้ให้หมา มานี่ตามตามเอากลับปะ แล้วก็เอาเศษอาหารเหลือเก็บไว้ให้หมาก่อน
น่าใจหกตัว
เนี่ยกินได้น่ะ
อันนี้ขยะ กินใกล้หมดแล้วทุกคน วันนี้ตามทำผมสวยมาก อันนี้คือศูนย์รวมศูนย์อาหารคืออะไร
เทสทำ
ไข่ก็ไข่
เราที่ขาย
แต่ลูกเล็กกว่าที่บ้านเรา บ้านเราลูกใหญ่กล้วยน้ำว้าห้าบาท
เพราะข้าวเหนียวย่างเราเก็บกินหมดแล้วเนาะ
อยากกินกล้วยแล้วอยากกินแป้ง
แกอยากกินกล้วยแกไม่อยากกินแป้ง
เราอยากกินข้าวเม่า
ทำไมเธอไม่อยากกิน เออมา
ย่างกินด้วย
แต่ป้อนเข้ามาเธอ
ไม่เอาอร่อยกินเอง
อ่า แม่อยู่กับเบิร์ดให้เบิร์ดกินข้าวเม่าไม่กินกล้วยนะ
เอาน้ำแกงส้ม
แล้วช้อนหนู
มา
ไปแล้ว
อ๋อให้เจ๊กินเหรอ
ล้างมือแล้ว
นี่ทุกคนเบิร์ดอุตส่าห์ห่อแมงค่ะไม่เจ๊กิน
กินแบบว่ากินจริงๆนะทำให้
โอ้โหมือสั่นแล้วทุกคน สั่นแล้วปะ
ไม่เอา ไม่ชอบกิน
ทอดกิน
ไม่เคยกินเหรอ
เคยแต่ไม่
แต่ที่เมียงคำที่มันทำสำเร็จอยู่ในถุงแล้วแพ็คสามแพ็คร้อยก็มี
นั่นน่ะแบบนั้นมันจะแพง
เออ รสชาติคล้ายๆกันหมดแต่กินไม่เป็นแบบ แต่เมี่ยงปลานี่กินกิน
เมี่ยงปลามันน่าจะ
ชอบมะนาวอ่ะ
นั่นแหละต้องกินคู่
ไม่เคยชอบมะนาวเยอะ ไม่ชอบมะนาวใช่น้ำจิ้มหวานๆนี่ใช่ไหมเขาชอบ
แต่ใบชะพลูมันมีประโยชน์
จริงนะก็มันแพ้จิ้มดูอีก
อันนี้ น้ำมีก็ใส่แล้วกัน เดือดก็เลย
นี่เขาให้แถมไอ้ mix berry มาด้วย
นั่นมีขยะอะไรป่ะ ของเทียนอะขยะ
นี่เขาแถมก้อน mix berry มาด้วยทุกคน
เนี่ยก็ไปล้างมาแล้วก็ใส่ถุงเขาเมาเอง
อืมอร่อยสุดยอด
ถ้าทำกินเองแกก็ไม่ใส่ขิงก็ไม่ใส่หอมแดงก็ไม่ใส่มะนาวก็ไม่ใส่พริกก็ไม่ใส่
จะเข้ารถเหรอ
คนที่สั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่เอาลูกชิ้นเอาแต่เส้นกับน้ำ
อ่ะมา
ก็อะไรที่ไม่ชอบกินก็ไม่ใส่
นี่กินน้ำ
ทำหาหรือเปล่า
mix berry เอ้า อืม ทานหยิบไม่เคยทานนะ ต้องให้ทานเชียร์หยิบให้
จะเอาไหม
เอาผัก
โอเคทุกคน บ๊ายบาย
ไป
ไอ้นี่ไป
ล้างมือเข้าส้วม
เออชีส
เป็นไงไหวไหม
จะได้ถึง
ไอเน็ตทำไม